สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็พบกันกับ Grounded เกรดดาวนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาหาเจ้า Minotaur Key กันนะครับ ที่จะไปไขกล่องสมบัติบนโต๊ะผึ้งนะครับโต๊ะของเล่นปราสาทอะไรปราสาทเลโก้อะ <laughs> นะครับก็คือตอนแรกนะผมว่าผมจะ ไปฟาร์มหาไอ้เจ้าหินควอตซ์นะครับ ที่จะมาหล่อเป็นก้อนใหญ่ๆเพื่อจะมาตีบวกนะมาตีบวกอาวุธนะครับ แล้วก็ผมก็เลยจะไปมุดท่อนะครับ ที่เราเคยไปมุดกันเมื่อ EP เก่าๆนะครับที่มันอยู่แถวๆใกล้ๆสายยางอะแล้วทีนี้ผมก็มาเห็นไอ้ท่อนี้ครับเนี่ยไอ้ท่อขาวๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะทะลุไปหากันได้เว้ยตอนแรกนะ ผมก็เลยแบบว่าดำเข้าไป กระโดดเข้ามาดำน้ำตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเข้ามาแม่งตันครับ <laughs> มันไปหากันไม่ได้ครับมันไม่เชื่อมกัน นะ ผมก็เลยดำลงไปดูตรง ผมก็เลยดำลงมาดูตรงนี้ครับเพราะมันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับกะว่ามันน่าจะดำลงไปข้างล่าง แล้วก็ เชื่อมไปถึงกันอะไรเงี้ยนะปรากฏว่าพอผมดำลงมาตรงนี้ใช่ปะเนี่ยผมดำลงมาปุ๊บผมก็หาทางไปแต่ปุ๊บผมก็มาเจอนี่ครับทุกคนผมก็ฟันไปปุ๊บ เรียบร้อย อยู่ดีผมก็เจอนี่เฉยเลยว่ะทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นี่ Minotaur Key ว่ะเฮ้ย แบบโคตรฟลุกอันนี้คือแบบอย่างงง อะไรกันครับเนี่ย ได้เฉย ส่วนอีกอันนึงเนี่ย ไอหีบสมบัติตรงปราสาททรายเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันหากุญแจตรงไหนเหมือนกันนะยังหาไม่เจอนะอันนั้น <laughs> เดี๋ยวเดินเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ ถ้าเจอก็จะมาฝากนะครับผม อันนี้เราไปไขกุญแจอันนี้ก่อนดีกว่า หีบสมบัติ ข้างบน อ่ะ น่าจะมีเบิร์กชิปอยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะมีอะไรแถมมาให้อีกเปล่านะในนั้น แล้วก็ตอนนี้ผมตี min max เป็นขั้น 6 แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะตีเป็นขั้นที่ 7 มันใช้นี้อีก 10 ก้อน ได้พอดีเลย เฮ้ย กดผิด อะไรครับเนี่ย ฟาดทีเดียวแตกเลย <laughs> ฟาดทีเดียวแตกเลยทุกคนแป๊บนึงโหลดใหม่ก่อน แรงจัด ตะกี้หวดแรงไปนิดนึงครับ <laughs> หวดทีเดียวแตกเลย ก็อันนี้ผมไปเรียน skill มานะครับทำได้แล้ว นะใช้ 10 ก้อนนะครับ ก้อนเล็ก 10 ก้อนทำเป็นนี้ก้อนหนึ่งโอ้โห คือใช้โคตรเยอะเลยนะ ถึงแม้จะทุบที ได้มาหลายก้อนก็เถอะ แต่เวลาใช้ก็ใช้เยอะโคตรๆนะผมมี 10 ก้อนพอดีเลย เดี๋ยวไปตีบวกเป็นขั้นที่ 7 เลยแล้วกันนะครับ มาตีบวกนี่ min max ของผม นี่ขั้นที่7 damage 75% ครับทุกคนใช้หินอันนี้10ก้อนโอเคจัดไป อ้าวอุ้ยตะกี้มันบอกว่าบวก75ไม่เหรอบวกอีก10เป็น75ไม่เหรอ แล้วมันกลายเป็น70 70ไปเนี่ย แล้วบวกขั้นต่อไม่ได้ด้วยอะไร <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้คุณหลอกดาว แล้วเต็มแล้วด้วยครับ บวกไม่ได้แล้วครับ อะไรของเขาครับเนี่ย ตอนแรกผม ขั้น6มันเป็น 65% นะตะกี้ แล้วมันก็เขียนว่าบวกอีก10โอ้โหแต่พอตีไปปึ๊บกลายเป็นเหลือแค่70อันนี้เซ็งจริง เจอคุณหลอกดาวเข้าไปแต่ damage ก็เหมือนกับยังไม่สุดนะเนี่ยได้อีกครึ่งช่องอ่ะ ทำไมมันไม่75วะจะได้แบบเต็มๆไปเลยเงี้ยเต็ม max ไปเลย โอ้โห เซ็งเลยครับอันนี้แต่คือ damage แรงสุดของเกมครับตอนนี้เต็มขีด เหนื่อยใจจริง โดนหลอกทำไมถึงทำกับฉันได้ ไปดีกว่าตอนแรกผมนึกว่าไอ้พวกนี้จะเอามาตีบวกนะ ตีไม่ได้เฉยเลยครับแต่ว่าเอาไว้ทำอาวุธ คือใครจะทำไอ้กระบองอันนี้เดี๋ยวนี้ต้องใช้อันใหญ่ทำแล้วนะครับโอเคไปไขกุญแจกันดีกว่าโดนหลอกตั้งแต่ต้นคลิปเลย ไปตายเถอะ ผมนึกว่าจะได้สักบวก10นะเนี่ย <laughs> บวก10ก็จะเกินไปไม่มีช่อง damage ได้ขึ้นแล้ว รอเขาอัพ patch อัพเกรดชุดป้องกันก่อนครับตอนนี้ชุดป้องกันยังอัพไม่ได้อัพได้แต่อาวุธทางไหนวะนี่ไงปราสาทนี้ มาเลยอยู่ไหนเอ่ยข้ามมาแล้ว ไหนวะเข้าทางนี้เปล่านี่ไง มาเจอแล้วครับ ปิง โอ้โห มีฟันทองให้เราหนึ่งอัน นี่เมกามิวแล้วก็มีเบิร์กชิปยิงด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราว้าไปหามิสเตอร์เบิร์กเลยแล้วกันนะครับดูว่าได้ชิปมาแล้วมีอะไรใหม่ให้หรือเปล่านะ เผื่อจะมีอะไรใหม่ๆ ฉันจะข้ามฝั่ง ไปทางนู้น เดี๋ยวนี้ใต้น้ำก็อันตรายมากนะครับเราอาจจะโดนปลาคาร์ฟแดกได้นะครับ เจอหน้าเรานี่มันว่ายใส่เลยนะ เมื่อก่อนยังแบบ ไม่ทำร้ายเมื่อก่อนยังไปใกล้ได้ครับ มาแล้วคุณเบิร์ก ผมเอาชิปมาให้คุณแล้ว
Good to see you again. An upgrade at
Ketchup on fire งานอะไรผมทำหรือไม่ Epic Slipper มันคืออะไรวะ Canteen บวกครับมาแล้วกัน อันนี้รับมา ทำมามีประโยชน์อยู่ครับ อันนี้คืออะไรวะ ไอ้นี่เหรอ ไอ้แมลงตากแห้ง ครับรับมาก่อน มีอะไรใหม่ๆให้เรียนหรือไม่ สแกน milk molar เหรอ คือหมายถึงว่าในการเราจะสแกนเจอฟันน้ำนมใช่ไหม แต่ปกติเราไม่เคยสแกนเลยนะ เราวิ่งหาเจอเองตลอด <laughs> เวลาสแกนนี่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลย นะ ดังเตือนขึ้นมาแต่ก็หาไม่เจอ แต่ว่ามันใช้ มันก็ดีนะแต่มันใช้ 5,000 เลยผมมีไม่ถึงว่ะ แล้วก็อันนี้ของใหม่ก็คือทำเกลือก้อนใหญ่ได้ครับ ซึ่งยังไม่มีอะไรที่มันเอาไปทำนะ เพราะว่าคราฟลูกธนูมันก็ใช้ก้อนเหล็กนะครับ แต่ว่าน่าจะรออัพ patch แหละนะก็จะมีของที่ใช้ในอนาคตนะครับ เหมือนไอ้กระบองมิ้นท์น่ะ ไอ้กระบองไอ้เศษมิ้นท์อันใหญ่อะที่เอาไปทำเป็นก้อนใหญ่อะ มันเอาไปใช้ทำเป็นกระบองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็น่าจะรออาวุธใหม่อัพ patch เข้ามาที่อาจจะต้องใช้ นะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้ครับ เรียนมาก่อนก็ได้นะ ผมอาจจะเอาผมเอานี้แล้วกันนะ เอาสูตรอาหารเพิ่มนะครับ ลด damage การตก แล้วก็ shovel upgrade เอานี้แล้วกันจะได้ขุดเร็วๆสักอันหนึ่ง เผื่อไปขุดหาของที่ทะเลทรายนะครับ ลูโก้ แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเก็บค่าวิทยาศาสตร์ไว้ก่อน เอาล่ะครับผม เอาละครับผมอะไรวะ <laughs> มาตอนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าใส่ชุดใหม่ทั้งหมดนะครับที่อัปเดตเข้ามา เป็นชุดที่ป้องกันเยอะที่สุดของเกมตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือชุดของไอตัว Roly Poly นะครับนะใส่ครบเซตเลยนะครับ มันจะมีในเรื่องของ block stun นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็เราจะมาลองหวดเจ้าแมงมุม Wolf Spider นะครับ เจ้าศัตรูสุดแกร่ง ในเกมนี้กันดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ ผมใส่เป็นกระบอง min max level 7นะครับ ซึ่งตันที่สุดแล้วตอนนี้ มาดูว่าจะจัดการกับเจ้า Wolf Spider ได้หรือไม่ มาเลย นี่แน่ หวดสวนกันไปเลยแบบ แลกเลือด มา มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดน ulti มัน อุ้ยเกือบตาย อะไรเนี่ยหน้าจุ่มอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ผมใส่ skill กันพิษนะครับ คือสู้ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราบล็อกอะบล็อกเราตีอะแต่อันนี้ผมแบบหวดแรกไปเลยไง แล้วก็เหมือนกับโดนมันตี critical ไปทีหนึ่งนะครับตะกี้นะ เกือบตาย แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าสู้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ขอแค่มี skill กันพิษ นะแล้วก็หวดแรงอยู่เหมือนกันนะครับตะกี้ ตีตีถอยๆเนี่ยสบายเลยแต่ว่าตะกี้ยืนบวกแบบยืนวัดเลยไง นะ วัดกันไปเลยใครอยู่ใครไปก็ถือว่าค่อนข้างสบายระดับหนึ่งนะฮะ มาทีนี้เจ้า Wolf Spider ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพาไปลองนะ นั่นก็คือเจ้าศัตรูสุดเก่งตัวใหม่ เจ้าโรลี่โพลี่นะครับผู้ที่กลิ้งใส่เราทีเดียวตาย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเจ้าโรลี่โพลี่เจ้าอยู่ตรงไหน นะวะ ปกติมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอเจ้าโรลี่โพลี่มันอยู่ไหนนะ เฮ้ย ไม่เกิดอีกเหรอคือผมมาข้ามไปทีหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็หลายวันแล้วนะ น้อยใจผมหรือเปล่าเนี่ยมันบอกว่าแกมาฆ่าฉันได้ยังไงฉันไม่ยอมเกิดใหม่แกหรอกหายไปไหนวะอะไรกันเนี่ยฉันจะอัดคลิปรีวิวอาวุธซะหน่อยเถอะมันบอกว่าฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อ ให้กับการทารุณของแก โอ้โห ผมมาตีมัน 2-3 รอบเลยครับ ทีนี้ไม่เจอเฉยสงสัยต้องไปตรงกองขยะ แมงมุมจริงๆด้วย มาเลย เจอกันหน่อย เจ้าแมงมุม ยุ่มหลังคา สองตัวเลยเราอะ กี่ตัวเนี่ย โอ้โหเยอะจัดเลย มาเด้อ ตายไปหนึ่งครับ โอ้โห มันยังไงฮะเราอะ พ่นใยเก่งไง บล็อกได้เว้ย นี่แน่ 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 เป็นไงสองตัว บ่ย่านครับทุกคน เพราะของเราโหดจัดยังมีอีกเหรอ มีอีกสองตัวเดี๋ยว นี่แน่ อันนี้ไม่ได้ใส่ ธนูแล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกก็ skill เนี่ย ยิงเข้าไป ธนูผมเลเวล6นะครับทุกคนบอกเลยว่าอย่างโหด นี่แน่ แต่ว่าเวลาตีมันจะมีแบบเหมือนติดพิษติดอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เหมือนติดหลอนติดเบลอร์ อาจจะอ่อนเพลีย เนื่องจากอาวุธมันหนักเกินไป แต่ผมไม่รู้ว่ามัน มีผลอะไรนะอันเนี้ย มันแค่แบบเบลอๆแต่เลือดก็ไม่ได้ลดไม่ได้อะไรนะ ใครรู้ก็บอกได้นะครับว่ามันคืออะไร นะ มันจะเป็นเหมือนตอนที่เราโดนไอ้ sticky ไอ้ตัวโรลี่โพลี่ปล่อย เหมือนปล่อยกลิ่นปล่อยพิษปล่อยอะไรทุกอย่างเฮ้ยขึ้นได้ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหอยู่ดีก็มาเจอฟันน้ำนมเฉย มาหลบอยู่ตรงซอกหลืบนี้นี่เองครับ <laughs> โชคดีที่เดินมา เย้ได้มาอีกหนึ่งเฮ้ยนี่ไงเจ้าตัวโรลี่โพลี่ เดี๋ยวใส่เป็น hyper stamina แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้จะใส่อะไรวะใส่ barbarian กับ hyper stamina นะครับ เดี๋ยวเราจะลองหวดเจ้าโรลี่โพลี่แบบตรงๆดูผมลองสู้มาแล้วแหละนะพอสู้ได้อยู่นะครับ ลุย นี่แน่ นี่แต่ต้องบล็อกตอนมันกลิ้งให้ทันครับ มันจะไม่โดน one turn kill นะครับถ้าเราบล็อกทัน แต่มันจะเสียหลักนิดหน่อย นี่แน่ อย่าฟื้นเลือด เดี๋ยวเติม stamina แป๊บ นี่ หวดไป อย่านี่ <laughs> โอ้ยจะตายเหมือนกันเนี่ยอย่าครับนี่นะมันจะตายแล้ว มันต้องตายก่อน ยังไงทุกคนโคตรแรง ก็เสียเลือดนิดหน่อยเสียเลือดเสียเนื้อ <laughs> ยังไงเราก็ต้องมาฟาร์มมันครับ เพราะว่า ซ่อมชุดอันนี้อันหนึงเนี่ยใช้แบบโคตรเยอะดูดิ ใช้4อันน่ะ ในการซ่อมหมวกอ่ะ แล้วก็เชือกอีกโอ้โหค่าตัวหนึ่งได้5อัน แล้วแม่งพังอย่างไว <laughs> สุดยอดไปเลยก็แนะนำให้ใช้ธนูยิงไปก่อนก็ได้นะแรกๆพอมันเข้ามาใกล้ๆก็ หลบๆตีๆเอาครับ ส่วนไอ้อาวุธอีกอันนึงเนี่ยผมยังไม่ได้ยังอัพมาไม่ถึง อัพไปได้ประมาณขั้น4นะ เดี๋ยวไว้ อัพเต็มแล้วมารีวิวให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกผมชอบไอ้กระบองนี้มากกว่าไอ้มินแม็กเนี่ยมีตีสตันด้วยนะครับ แล้วก็ผมว่ามันเท่ดีนะครับ โอเคครับก็สำหรับ patch ใหม่นะครับที่อัพเข้ามาผมว่าผมก็ พาทุกคนไปดูเกือบหมดแล้วนะทะเลทรายอะไรก็ไปกันหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะมี ติดค้างอยู่อีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะครับเพราะว่ายังหาไม่เจอนะครับ มีสมบัติตรง ปราสาททรายนะครับตรงดินแดนทะเลทรายที่มีกล่องสมบัติอยู่ผมยังไม่รู้ว่าหากุญแจจากไหนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการอัปเกรดอาวุธนะผมก็มาลองให้ดูแล้วนะอันนี้อาวุธเลเวล7แรงที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับชีวิตอยู่ง่ายขึ้นเยอะนะครับ ธนูก็แรงอยู่พอสมควร ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเข้ามาก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมโย่